ปวดตุ๊บๆแล้วทั้งวันอ่ะ
บอกบล็อกบล็อกบล็อกไง
ไม่ใช่ ต้องเติม S ด้วย
บล็อก
ไม่ใช่ ตัดออกแล้วเติมเป็น double S
บล็อก
เป็น B O double S ก็พอ
อ่ะน้องตาลไปล้างให้กูหน่อยไป
กูทำไมชอบใช้น้องใช้นุ่งอ่ะ
แต่น้องนุ่งอ่ะถึงใช้ถ้าน้องไม่นุ่งไม่ใช้หรอก
โอ้โห จำมุกได้เปล่าจำมุกได้เปล่า
เอาจานมันหายไปไหนอ่ะ
เออลืมไปว่าล้างจานแล้วจานหาย พี่ดอม อือหือ ดอมมันเนี่ยกี่อันแล้วเนี่ย ฮะ พี่ดอมมันเนี่ยกินไปกี่อันแล้ว
ไม่รู้
เรื่อย
ไม่นับ น่าอร่อยอ่ะ
ๆต้องใช้โควต้าให้คุ้มไอติมถ้วยเดียวกิน3 วันเลย
แบงค์ ทำไมถึงได้ชื่อแบงค์อะ
ทำไมน้องตาลถึงชื่อตาล
ไม่ได้ชื่อตาลหรอก ชื่อน้ำตา
น้ำปลา
แม่ร้องไห้บ่อยตอนท้องหนู แต่บอกว่าชื่อมันอัปมงคลแม่ก็
ชื่อน้ำปลา
น้ำตา
และยังไง
ชื่ออะไรเงี้ย
และ
เปลี่ยนเอาเป็นน้ำตาลแทนละกัน จริงๆก็ชื่อเด็กหญิงน้ำตาลนี่แหละ
เหมือนเด็กชาย Enjoy อย่างเงี้ย พี่นัทจริงๆก็ชื่อ Enjoy นะรู้ป่ะพี่แบงค์
แบงค์รู้แล้วมั้งใช่ป่ะ
รู้แล้ว
เด็กชาย Enjoy ถ้าเกิดเป็นตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบจ้าบมาก
สวัสดีครับผมชื่อ Enjoy ครับ
น่ารักจะตาย Enjoy
แล้วเข้ากับบุคลิกอยู่ด้วย สนุกสนานดีด
น่าจะชื่อเพี้ยนอะโอเคอยู่
เฮ้ย เพี้ยนป้าอะไรล่ะ
ดูดิพี่แบงค์อะ
อะไรพี่
พี่ชื่อเพี้ยนนะน้องตาลชื่ออะไรกาก ง่ายๆสั้นๆ
พี่นัทก็กากพี่นัทนูบมาก นูบนูบนูบ
ตอนไปเช็คก่อนมีใครขโมยของตาลหรือเปล่า
เห็นตู้นี้มีคนมาใช้บริการ
ลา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 
มันจะขึ้นรถอีกอ่ะ
กินให้มันสม่ำเสมอ เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งจะลงยาก
นี่เราเดียวกันไหมเอ่ย